สวนปาล์ม อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เนื้อที่ทั้งหมดที่ครอบครองในโฉนดนะครับ ยี่สิบสาม ไร่ แต่เราครอบครองจริงๆ ยี่สิบเจ็ด ไร่นะครับ จะขายครับ เก็บผลประโยชน์ได้ทุก สิบแปด วัน งวดละประมาณ หมื่นสองพัน ถึง หมื่นแปดพัน แล้วแต่ความขึ้นลงของตลาดปาล์มนะครับ ขายครับผมไร่ละ ห้าแสนหกหมื่น บาท จำนวน ยี่สิบสาม ไร่ คูณเข้าไปก็ประมาณ หนึ่งสิบสองล้านแปดแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ต่อรองกันได้นะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาไปดูแล เพราะว่าอยู่กรุงเทพครับผม ก็เลยถ้าใครสนใจอยากได้ก็แชทมาติดต่อใต้คลิปได้เลยนะครับ แอดไลน์มาได้มาคุยกัน มีของแถมด้วยครับเห็นไหมครับนี่ มีภูเขาส่วนตัว <laughs> จริงๆไม่ใช่ภูเขาส่วนตัวหรอกครับ ภูเขาหลวงนะครับ แต่ก็บรรยากาศดีครับ อากาศดีมากเลยมา